KAWASAKI Z สองห้าศูนย์ สองสูบ สองร้อยห้าสิบ ซีซีโฉมเดียวกับตัว สามร้อย ก้านเบรกก้านคลัตช์ปรับระดับ เฮ้ย ของไบเกอร์ด้วยเนี่ยว้าเพราะมันสองสูบไง ไม่บอกไม่รู้ว่า สองร้อยห้าสิบ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม วันนี้ทางร้านเราจะขอนำเสนอนะครับสำหรับเจ้า KAWASAKI Z สองห้าศูนย์ สองสูบ สองร้อยห้าสิบ ซีซีโฉมเดียวกับตัว สามร้อย ไม่บอกไม่รู้ว่า สองร้อยห้าสิบ <laughs> เฮ้ยจริงแทบไม่มีอะไรบอกเลยนะอ๋อมีตรงถังอย่างเดียวนอกนั้นนะโฉมเดียวกันเลย จัดทรงมาให้แล้ว จัดทรงร้านเราก็บอกเข้าไปท่อกองกล่องไม่ใช่ <laughs> อันนี้ลูกค้าจัดมาให้แล้ว กระจกปลายแฮนด์ก้านเบรกก้านคลัตช์ท้ายสั้นท่อแต่งไงนะทรงเนี้ยโล่งๆหล่อๆนี่รถคันนี้ปีสองพันสิบสามทะเบียนโอนภาษีเพิ่งขาดปีหกสี่ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยแล้วเราจัดเลย สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น โอ้โห เรามาดูเลยครับผมนี่ของแต่งที่ผมบอกเป็นไง เฮ้ย ดูยาง ยางหน้าก็ยังพอได้ ด้านหลังพอได้ ข้างๆเยอะ แต่ตรงกลางเริ่มแล้ว ทางตรงนี่นี่มุ่งตรงอย่างเดียวไม่เหรอลูกศรเขาก็บอกแล้วนี่ซีลโช้คไม่มีรั่วไม่มีซึม service ให้เรียบร้อยครับ น้ำมันเครื่องใหม่กรองใหม่นี่ก้านเบรกก้านคลัตช์ปรับระดับ เฮ้ย ของไบเกอร์ด้วยเนี่ยว้าแม่ของแพงนะเนี่ยไบเกอร์ครับซ้ายขวาเลย แล้วก็กระจกปลายแฮนด์สีเสือถังสวยนะครับผม รถนี่แทบไม่มีรอยเลยนะท่อกระป๋อง slip-on นะครับผมนี่ท้ายสั้น ไฟเลี้ยวตาแมว แล้วก็ยางยางก็ยังมีอยู่ ดูฝั่งนี้บ้างเห็นไหมเลี่ยมๆเลยเลี่ยมๆเลย ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้เลยว่าเป็นเนี่ยมีแค่นี้เองที่แตกต่างแค่สองร้อยห้าสิบนอกนั้นนะเหมือนสามร้อยทุกอย่าง รถปีสองพันสิบสามนะเลขไมล์สามหมื่นสี่นะครับผม ขออนุญาตทำการสตาร์ทครับ เสียงดีปะเพราะมันสองสูบไง ได้อยู่นะสองสูบนะ นี่ระบบไฟครบนะครับ เนี่ย สูงต่ำ ซ้ายขวานี่ตับตับนี่นี่ตาแมวตาแมวนะ แจ๋วอยู่แรง เบรกปุ๊บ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  ขออนุญาตดับเครื่อง พอมันเป็นสองสูบพี่ว่าไม่ว่าซีซีไหนมันก็เสียงเพราะนะจัดไปฮะสำหรับเจ้า KAWASAKI Z สองร้อยห้าสิบ สองสูบ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ปี สองพันสิบสาม ทะเบียนโอนภาษีเพิ่งขาดปี หกสี่ คันนี้ผมจะขอเปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสงสัยตรงไหนนะโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC ยินดีรับสาย มาลองขับกันได้นะ ร้านเราตั้งอยู่สมุทรสาครพระรามสองอยู่ใกล้กับวัดพันท้ายนรสิงห์นะครับถ้ามาไม่ถูกยังไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมพี่ในรถมีร้านคันไหนบ้างเฮ้ยในร้านมีรถคันไหนบ้างเฮ้ยถูกแล้ว <laughs> ไลน์ add เลย แอด อาร์ม ยู ที ซี นี่ไลน์ add ร้าน ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรา รบกวนไลค์แชร์ subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็ก service ใหญ่ ขอบคุณมากครับ